บาบูสินค้าเกษตรสวัสดีครับวันนี้ผมมานำเสนอตัวนี้เลยนะครับผมสกุลช้างต่างๆเนาะมีช้างแดงนะครับผมช้างแดงกำลังแทงช่อดอกนะครับผมช้างส้มนะครับผมช้างส้มนะช้างเผือกนะครับผมช้างเผือกนะครับผมช้างแดงนะครับผมช้างกระนะครับผมและมีช้างการ์ตูนนะครับผมช้างการ์ตูนนะครับผมกำลังออกดอกทุกช่อนะครับผมกำลังออกดอกทุกช่อทุกต้นนะครับผมจัดจำหน่ายอยู่ที่นะครับผมจัดจำหน่ายอยู่ที่หนึ่งกระเช้าสองร้อยบาทนะครับผมหนึ่งกระเช้าสองร้อยบาทนะครับผมหนึ่งกระเช้าสองร้อยบาทค่าจะส่งเจ็ดสิบบาทสองกระเช้าสี่ร้อยบาทค่าจะส่งเจ็ดสิบบาทสามกระเช้าหกร้อยบาทจัดส่งฟรีนะครับผมสามกระเช้าหกร้อยบาทจัดส่งฟรีห้ากระเช้าแถมหนึ่งกระเช้าห้าไม้แถมหนึ่งไม้นะครับผม หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรีนะครับผมสิบกระเช้านะครับผมสิบไม้นะครับผมโปรโมชั่นนะครับผมโปรโมชั่นโปรโมชั่นตรุษจีนนี้นะครับผมกำลังแทงช่อดอกแบบนี้เลยนะครับผมช้างแดงสีสดมากนะครับผมสิบกระเช้าแถมไปเลยนะครับสี่กระเช้านะครับผม สองพัน บาทนะครับผมจัดเก็บปลายทางนะครับผมส่งฟรีนะครับผมใครที่สนใจสามารถทักแชทเข้ามาได้เลยที่เพจบาบูสินค้าเกษตรนะครับผมที่เพจบาบูสินค้าเกษตรกระเช้าใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมสิบกระเช้านะครับผมแถมสี่กระเช้า สองพัน บาทนะครับผมห้ากระเช้าแถมหนึ่งกระเช้านะครับผมห้ากระเช้าแถมหนึ่งกระเช้า หนึ่งพัน บาทส่งฟรีนะครับผมต้นละสองร้อยบาทค่าส่งเจ็ดสิบบาทสองต้นสี่ร้อยบาทค่าส่งเจ็ดสิบบาทสามต้นหกร้อยบาทจัดส่งฟรีห้าแถมหนึ่งนะครับผมห้าแถมหนึ่ง หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรีนะครับผมช้างแดงนะครับผมช้างเผือกนะครับผมช้างส้มนะครับผมช้างกระนะครับผมช้างกระได้เป็นกระเช้าแบบนี้เลยใหญ่ๆนะครับผมใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมใหญ่ๆแบบนี้เลยกำลังออกดอกทุกช่อนะครับผมทุกไม้ทุกต้นเลยนะครับผมใครที่สนใจสามารถทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับนี่ช้างส้มนะครับผมช้างกระเนาะดอกหอมมากนะครับผมดอกหอมมากๆนะครับผมตลบอบอวนเลยเนาะอันนี้ช้างแดงนะครับผมช้างส้มนะครับผมใครที่สนใจอ่ะทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับผมให้เป็นของขวัญวันตรุษจีนนะครับผมวันตรุษจีนปีนี้เลยนะครับผมให้กล้วยไม้นะครับผมกำลังออกดอกแบบนี้ให้ผู้ใหญ่ได้เลยนะครับผมเป็นของขวัญที่มีคุณค่าทางจิตใจเนาะสำหรับผู้ใหญ่ท่านใดหรือครับที่ชอบกล้วยไม้นะครับผมใครที่สนใจสามารถทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับผมที่เพจบาบูสินค้าเกษตรนะครับ